เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาอัปเดตความเป็นมาของอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย มาเบิ่งบริบทชุมชนเขตเศรษฐกิจของเพิ่นในปัจจุบัน หลังจากที่บ้านเมืองได้เผชิญกับภาวะวิกฤตโรคระบาดโควิดที่ผ่านมา ว่าซุมื้อนี้ คึกคืนคึกคักขึ้นมาส่ำใด ในฐานะเป็นเมืองท่า เมืองค้าเมืองขาย ในเขตชายแดน ไปครับพี่น้องมาเข้าไปเลาะชมบ้านชมเมืองเพิ่นนำกัน มาไปฟังเรื่องเล่าวความเป็นมาของอำเภอท่าบ่อ จากประวัติความเป็นมาเพิ่นว่า แต่ก่อนแต่เดิมดินแดนแถวนี้มีบ่อเกลือสินเธาว์อยู่มากมาย ผู้คนในพื้นที่ก็มีอาชีพต้มเกลือสินเธาว์ขาย โดยเฉพาะแล้วพี่น้องแถวบ้านกลางบ้านธาตุบ้านหาดค่ำบ้านโคกค้อน บ้านหวาน บ้านผำไผ เกลือที่ต้มได้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็สิรวบรวมใส่เกวียนแล้วบรรทุกมารอส่งขายให้พ่อค้าแถวบริเวณท่าน้ำซึ่งก็สิมีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นล่องแพไม้ไผ่เข้ามาจอดรับซื้อ ท่าน้ำหม่องนี้ก็คือท่าน้ำวัดโคกเรือ พ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็มาจากพุ่นล่ะครับทั้งเมืองหลวงพระบาง เมืองไม้เชียงคาน ดังนั้นคำว่าทาซึ่งเป็นชื่อบ้านน้ำเมืองจึงได้มาจากสภาพทาค้าทาขายขนไทยสินค้าหม่องนี้ล่ะครับ ส่วนคำว่าบ่อก็ได้มาจาก บ่อเกลือสินเธาว์ ในยุคนั้นสมัยนั้นธุรกิจการค้าเกลือสินเธาว์เป็นไปอย่างแพร่หลาย จนคนทั้งหลายเอิ้นหมู่บ้านแห่งนี้ติดปากว่าบ้านท่าบ่อเกลือ โดนนั่นเข้าคนจีนได้เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็เข้ามาทำมาค้าขายจังได้พากันเอิ้นให้สั้นลง เหลือแต่เพียงคำว่าบ้านท่าบ่อ จุดศูนย์กลางของบ้านท่าบ่อในสมัยนั้นยุคนั้นคือบริเวณวัดท่าคกเรือซึ่งเป็นแนวยาวไปตามริมฝั่งโขง แบ่งออกเป็นคุ้มๆ บ่ว่าสิเป็นคุ้มวัดแก้วพิจิตรคุ้มวัดป่างิ้วคุ้มวัดท่าคกเรือ คุ้มวัดดอนตาล จนไปฮอดพุ่นละครับทางวัดสีชมพูองค์ตื้อแต่ละคุ้มในตอนนั้นยุคนั้นก็เป็นเพียงกลุ่มก้อนหมู่บ้านเล็กๆยังบ่มีประชาชนหรือว่าครัวเฮือนอีหยังมากมายจักเท่าใด ต่อมาก็ได้มีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้นบ้านเมืองก็คอยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ผู้คนกะแห่แหนหลั่งไหลอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่ส่วนมากกะพุ่นละครับมาทั้ง เมืองโคราชแน่อุบลแน่หนองคายร้อยเอ็ดแล้วกะพี่น้องจากทั้งฝากฟังลาวเวียงจันทน์ อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ว่ามีพวกกุล่ามาจากทางพม่านำว่าซั่น ส่วนหนึ่งก็มาจากพุ่นละครับทางเชียงใหม่ลำปางสิสังเกตว่าคนในพื้นที่มีนามสกุลนันตะปรากฏอยู่ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นเชื้อสายมาจากทางภาคเหนือ สมัยนั้นอาชีพของคนในชุมชนหมู่บ้านนอกจากว่าสิต้มเกลือสินเธาว์ขายแล้ว ก็ยังเฮ็ดไร่ยาสูบเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติชาวอีสานเฮานี่ล่ะ ในเวลาต่อมาเมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ประเทศไทยได้ยกแผ่นดิน ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงคือเขตแขวงเมืองเวียงจันทน์ให้กับฝรั่งเศส ท้าวขัตติยะนามเดิมเพิ่นว่าชาลีเป็นลูกเขยของพญาวุฒาธิคุณ นามเดิมเพิ่นว่าเคนเจ้าเมืองหนองคาย เพิ่นรับราชการอยู่เวียงจันทน์ในขณะนั้นบ่สมัครใจที่สิขึ้นอยู่กับฝรั่งเศส ทั้งทั้งที่ทางฝรั่งก็มีความประสงค์อยากให้เพิ่นอยู่รับราชการในเวียงจันทน์ต่อไป แต่ว่าท้าวขัตติยะ ก็บ่ยอมอยู่ได้อพยพโยกย้าย ข้ามมาอยู่ทางเมืองหนองคาย พญาวุฒาธิคุณผู้เป็นพ่อเฒ่าก็ได้นำพาท้าวขัตติยะ เข้าเฝ้าต่อพระบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมข้าหลวงต่างพระเนตรพระกัน ซึ่งอยู่ประจำที่มณฑลอุดรธานี แล้วก็ได้ทูลเรื่องราวต่างๆให้พระองค์ทรงทราบ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เห็นว่าท้าวขัตติยะมีความจงรักภักดีต่อไทยอยู่เป็นอันมาก จึงได้ชุบเลี้ยงให้รับราชการ แล้วก็ทรงพิจารณาเห็นว่าเขตเมืองหนองคายกว้างขวางถ้ามีแต่เมืองหนองคายแห่งเดียวกะสิดูแลปกครองประชาชนบ่ทั่วถึง ประมาณปีรศหนึ่งร้อยสิบสี่ จึงได้มีการยกฐานะบ้านท่าบ่อขึ้นเป็นเมือง แล้วส่งท้าวขัตติยะมาเป็นผู้ว่าราชการที่เมืองหนองคาย ต่อจากนั้นประมาณปีเศษก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ท้าวขัตติยะ เป็นพระประดิษฐ์บดีดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองท่าบ่อ จากนั้นในปีรศหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปดทางราชการก็ได้แต่งตั้งพระยาอนุชิตวุฒาธิคุณหรือว่าพระยาวุฒิคุณมาเป็นข้าหลวงประจำเมืองท่าบ่อให้ขึ้นตรงต่อมณฑลอุดร ต่อมาทางราชการได้ย้ายพระยาวุฒาธิคุณไปเป็นข้าหลวงเมืองชัยบุรี แล้วก็ได้ส่งนายสุดจำลอง หรือหลวงสิริ ไวยสวรรค์มาดำรงตำแหน่งแทน ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีเพิ่นก็ย้ายกลับไปมณฑลอุดรตามเดิม ในช่วงประมาณปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือราวพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ทางราชการได้เปลี่ยนคำว่าเมืองมาเป็นอำเภอ ก็ได้มีการยุบตำแหน่งข้าหลวงเมือง แล้วก็ได้แต่งตั้งพระประดิษฐ์บดีเป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอท่าบ่อ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปดทางราชการได้ตั้งอำเภอเมืองหนองคายขึ้น เป็นจังหวัดหนองคาย อำเภอท่าบ่อจึงถูกโอนย้ายการปกครองให้มาขึ้นตรงต่อจังหวัดหนองคาย ต่อมาทางราชการเห็นว่าที่ทำการอำเภออยู่ใกล้กับจังหวัดมากเกินไป จึงได้ย้ายที่ว่าการอำเภอท่าบ่อ ไปตั้งอยู่ที่บ้านพันพาวซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะสม อยู่ตรงกันข้ามกับเมืองเวียงจันทน์แล้วได้เปลี่ยนชื่ออำเภอท่าบ่อเป็นอำเภอพันพาว แต่ก็ได้บ่โดนจักเท่าใดทางราชการเห็นว่าเป็นการสิ้นเปลืองจึงได้ระงับการย้ายแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากอำเภอพันพาวกลับมาเป็นอำเภอท่าบ่อ พร้อมกับย้ายให้มาตั้งอยู่หม่องเก่าตามเดิมจนฮอดซุมื้อนี้ อำเภอท่าบ่อตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของตัวจังหวัดหนองคาย มีอาณาเขตด้านทิศเหนือติดกับท้องที่อำเภอศรีเชียงใหม่ แล้วกะเขตชายแดนฝั่งน้ำโขง ประเทศลาว ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็ติดกับชายแดนฝั่งโขง แล้วก็พื้นที่ อำเภอเมืองหนองคาย ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับท้องที่อำเภอสาไข่อำเภอบ้านผือ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรแล้วก็พื้นที่อำเภอโพตะ อำเภอท่าบ่อแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็นสิบตำบลมีร้อยหมู่บ้าน คือตำบลท่าบ่อมีสิบสี่หมู่บ้านตำบลบัดทอนมีแปดหมู่บ้าน ตำบลน้ำโมงมีสิบสามหมู่บ้านตำบลหว่านมีแปดหมู่บ้านตำบลกองนางมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลนาคามีแปดหมู่บ้านตำบลโขกค้อนมีเจ็ดหมู่บ้านตำบลพ้นสามีสิบหมู่บ้าน ตำบลบันเดือมีเก้าหมู่บ้าน ตำบลหนองนางมีสิบหมู่บ้าน สถานที่สำคัญในเขตพื้นที่สำหรับพี่น้องที่มายื้อยองยามอยากไปแวะไปแว่เที่ยวชม ก็มีหลายหม่องหลายบอนครับบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านประมงน้ำจืดซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกองนาง หมู่บ้านหม่องนี้เพิ่นก็มีการเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดหลายๆชนิดแหละครับส่งขายทั่วประเทศ พี่น้องได้มีโอกาสมาแวะมาแว่กลับไปเที่ยวชมเบิ่งครับนอกจากนี้ก็ยังมีหมู่บ้านเฮ็ดยาสูบ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งตอนสี่แยกหนองคายไปท่าบ่อ หมู่บ้านหม่องนี้เพิ่นกะ ปลูกยานะครับหรือว่าเฮ็ดไร่ยาเฮ็ดสวนยาตามแนวเรียบฝั่งริมโขงก็เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยสดงดงามผสมผสานกับวิถีชุมชนที่เรียบง่าย หรือสิเป็นหมู่บ้านเฮ็ดแผ่นกะย่อ ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งครับที่น่าไปเที่ยวชมเที่ยวเบิงตั้งอยู่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งคือกัน ตอนแยกทางหลวงหมายเลขสองออกจากสองห้องไปท่าบ่อ เป็นหมู่บ้านเฮ็ดแผ่นกะย่อหรือว่าแผ่นแป้งสำหรับเฮ็ดปอเปียะมีการส่งไปขายฮอดพุ่นละครับต่างประเทศ เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน ที่สร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน แหล่งโบราณคดีในเขตกะพุ่นละครับแถวบ้านโคกค้อนซึ่งเพิ่นได้มีการขุดพบขุดพ้อโครงกระดูกมนุษย์โบราณ ตั้งแต่ยุคสมัยทวารวดีพุ่นละได้พบพ้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเป็นจำนวนมาก แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ นั่นก็คือการไปกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งประดิษฐานอยู่ณวิหารวัดศรีชมพูองค์ตื้อบ้านน้ำโมง อำเภอท่าบ่อนี่แหละครับ ได้นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวท่าบ่อ มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลา ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ส่งแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวของพี่น้องชุมชนชาวอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ